โอ้โห ไม่มีร่องแดนเลยนะพี่ดา
ไม่มีครับเรียบ
เรียบใบสะอาดจริงนะพี่ดาเนาะ ใบตรงเฉียเลย เนี่ยครับดูครับ ค่อยๆ ไม่มีนะข้าวดีด
ไม่มีเลย
ไม่มี
ไม่มี จากเคยมีเหมือนกันแต่ตอนนี้ไม่มีเลย
จากเคยมี
ใช่
หมักเทนเดอร์
ใช่แล้ว
แล้วก็ใช้สินค้าชุดนี้
ใช่แล้ว
ปัจจุบันนาพี่ดาสะอาดเลย
สะอาดถึงเรื่อง
ข้าวดีด ข้าวหางผลผลิตตกต่ำ ดูทางนี้สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่กาญจนบุรีท่ามะกาอยู่กับพี่ศักดา
ครับผม
พี่ดาข้าวกี่วันแล้ว
อันนี้82 วัน
82 วัน
อันนี้ถ่ายไปวันนั้น80 วัน
เริ่มจะออกรวงนะ เริ่มแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
โอเคเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวเรามาดู นี่ครับพี่น้อง ป๊าทำยังไงเนี่ยข้าวดีดมันหายไปขนาดนี้แล้ว ออกรวงขนาดนี้เนี่ย
นี่ครับตรงนี้ มันจะมีข้าวดีนะครับแต่วันนี้ผมย้อยไป อันนี้กันย้อยไปทั้งหมด4 ครั้งแล้วครับตั้งแต่เริ่มเจอกับสินค้าตัวเนี้ย ก็ย้อยโดยเทนเดอร์4 ครั้งนี้ครับดูนะครับ ไม่มีข้าวดีดให้เห็นสักต้นหนึ่ง ดูนะครับ
คือตอนนี้ไม่มีเลยนะข้าวดีด
ไม่มีเลยก้อนนี้ยังมี ก็มันมากับรถเกี่ยวบ้างพันข้าวบ้างนะ ก็ งวดที่แล้วยังมีเห็นเป็นแบบต้นสองต้นสามต้นอะไรเงี้ยเพราะเราย้อยมาตั้งแต่แรกตอนนั้นก็จะมีแต่ตอนนี้ไม่มีไม่เห็นเลยสักต้น
คือเตียนไปเลย
เปลี่ยนเลยอะ ไม่ลงให้เห็นสักต้นเลยนะตอนนี้
ตอนนี้นะ
ละ
ถ้าแบบนี้นี่เกียนขวางเห็นนะ
แน่ๆเลย
แน่ๆเลยนะ
แน่ๆ
โอ้โหดูรวง ใหญ่มากแล้วดูครับมันสมบูรณ์ปะ แมลงมีแมลงกวนไหม
ไม่มีนะ ก็ไม่ได้ใช้เคมีเลยนะยาอ่อนไม่ได้ใช้เลย
ก็ฉีดแต่กิ่งทองว่างั้น
กิ่งทอง
แล้วป้าหว่านเลสรอบตอนไหนอะ
ก็ รอบแรกรอบสองแล้วก็รอบ โชยแต่งหน้านิดๆหน่อยๆบาง
แต่งหน้าบางๆแล้วนะ มันเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ๆอย่างนี้เลยครับ
โอ้โหเป็นตังงึด
เขี่ยวทนเขี่ยวนานครับ
โอ้โห อันนี้14 ไร่นะป๊า14 ไร่ ก็คือป๊าหมักเทนเดอร์ก่อนนะ
มาเทนเดอร์ก่อน
แต่แน่ๆเทนเดอร์นี่ 100% เลยข้าวดีดเอาได้
อยู่เลยนะ
อยู่เลยนะ
เจน ให้ย่อยไปเรื่อยๆครับ
อ๋อก็คือรอบแรกมันจะค่อยๆลดลงไป 60-70นะ
ค่อยๆลด ใช่
แล้วก็พอเราเกี่ยวเสร็จเราก็ใช้ไปอีก
ใช้ไปทุกฤดูกาลนะครับแล้วมันจะหายไปเอง
อันนี้เจ้าของนานะนี่
ครับมันจะหายไปเองนะครับ
ถ้าใช้ไปรอบแรกเนี่ย 60-70% จะหายไป
ใช่
มันคือมันย่อยนะเป็นน้ำนมเลย
ใช่ย่อย
แล้วก็เกี่ยวเสร็จป้าก็ใช้อีก
ใช้
ก็คือป้าใช้ครบโดสเลย
ครบ
มี เทนเดอร์
เทนเดอร์
เลลาวา
เลลาวา
กิ่งทอง
กิ่งทองไทม์สปีด
ทามสปีด ก็
ครบเลย
ปัจจุบันเป็นอย่างนี้เลย
เป็นอย่างนี้เลยกข85
ก็ที่ผ่านๆมาก็ไล่ละเกณฑ์กว่าตลอดนะ
เขียนกว่าตลอด
มันเกิดอะไรขึ้นกับนาป๊าเนี่ย
โอ้โหแต่วันนี้85นะ
สุดจัด
สุดจัดเลย
ป๊า
เขี้ยวทนเขี้ยวนาน
โอ้โหดู
รวงใหญ่
รวงใหญ่มาก โหแล้วใบสะอาดนะ
สะอาดไม่มีแมลงรบกวนนะมีบ้างอาจจะนิดๆนานๆเจอสักที
โอ้โห ก็คืออันนี้ป๊าไม่ได้ฉีดยาแมลงเลย
ไม่ได้ฉีดเลย
ฉีดแต่กิ่งทองกับทามสปีด
ใช่